สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับบอลไทยสั้นๆเป็นประจำนะครับนำมาฝากกันเช่นเคยสำหรับข่าวสารการกีฬานะครับ วันนี้เรามาดูทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึก king cup ที่จะ แข่งขันกันในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ นี้นะครับ ต้องบอกว่านะครับทีมชาติไทยของเราไปถึงที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ได้ลงซ้อมไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โดยโปรแกรมนะครับ ทีมชาติไทยเราจะลงแข่งในวันที่ สิบเอ็ด นะครับ พร้อมกับอีกหนึ่งคู่นะครับ ก็คือซีเรียกับทาจิกิสถานนะครับ ก็จะลงแข่งในวันเดียวกันแต่คนละเวลานะครับ โดยนะครับซีเรียจะเจอกับทาจิกิสถานนะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ทีมชาติไทยนะครับ จะเจอกับฟิลิปปินส์นะครับ ในเวลานะครับ ยี่สิบนาฬิกาตรงนะครับ ต้องบอกว่านะครับหมายมั่นปั้นมือกันไว้นะครับ ว่าทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็หวังที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศให้ได้นะครับ โดยต้องผ่านทีมชาติฟิลิปปินส์ไปก่อนนะครับ ยังไงแฟนบอลนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับ นักเตะไทยเราด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนรายของศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับ จะมาสมทบทีหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับก็ยังไม่ได้เดินทางมานะครับ โดยข่าวนะครับที่ว่านะครับบัตรนะครับอาจจะเหลือมากนะครับ ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าบางโซนก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบัตรการเข้าชมนะครับ ต้องบอกว่าจำหน่ายหน้างานนี้นะครับ แฟนบอลก็ได้เข้าไปอุดหนุนตามโซนต่างๆ ต้องบอกว่าจำหน่ายที่หน้าสนามได้อย่างคึกคักมากๆนะครับ โดย แต่ละโซนนะครับก็เหลือบัตรนะครับ ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเหลือจำนวนไม่มากแล้วนะครับ ยังไงใครที่อยู่จังหวัดสงขลานะครับ หรือนะครับใครที่ นะครับจะรอติดตามชมการถ่ายทอดสดนะครับ ในช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับ เป็นทางไทยรัฐทีวีนะครับ จะยิงสดให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยของเรานะครับ ได้รับชม ในคู่ของทีมชาติไทยที่ลงแข่งขันนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ยังไงก็รอเชียร์รอชมเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย โดยทีมชาติไทยนะครับ ลงซ้อมในวันนี้นะครับ เวลา เก้านาฬิกานะครับ โดยเปิดให้แฟนบอลได้เข้ารับชมนะครับ บรรยากาศในการซ้อมนะครับฟรีนะครับ โดยใกล้ชิดกับนักเตะทุกๆคนนะครับของทีมชาติไทยเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมชาติไทยของเราในศึก king cup นะครับ แล้วก็คว้าแชมป์ king cup มาให้ได้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหาข้อมูลข่าวสารดีๆมานำเสนอในครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ